สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ในเรื่องในข่าวที่มันกำลังโด่งดังในณตอนนี้นะ ก็เป็นเรื่องเตียงหักของหลายๆคู่ อันนี้ก็ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เพราะมันเป็นเรื่องในเขาเรียกว่า ในครอบครัวของเขา ในครอบครัว แต่ถ้าไม่พูดมันก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นกระแส เพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่ เพราะว่าทุกคน มันพูดผ่านโลกออนไลน์หมดแล้วไง มันพูดผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็ ทุกคนก็จับตามอง ว่าเตียงหักเพราะอะไร ทางหนึ่งก็ยอมรับทางหนึ่งก็ยอมรับ แต่ว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะ มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ มันเป็นครอบครัว แต่ว่า มันต้องมีอะไรลึกกว่านั้นใช่ไหมเหลือง อีเหลืองหาหนังสือเล่มใหม่ให้เขาอ่านจริงไหม มันมีข่าวแว่วมาไง มันมีข่าวแว่วมาเข้าหูว่า อีเหลืองมึงหาหนังสือเล่มใหม่ให้เขาอ่าน จริงไหม อันนี้ถามเลยนะ ถาม ตั้งคำถามกับอีเหลืองเลย เพราะว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อย แต่ว่า ทะเลาะกันแล้วเขาก็ดีกัน ทะเลาะกันแล้วเขาก็ดีกัน แต่ถามว่าโอ้ยอันนี้การนอกใจกันมันให้อภัยกันไม่ได้ มันให้อภัยครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สอง แต่อันนี้ก็ เห็นด้วยนะ เห็นด้วยถ้ามันจะตัดใจถ้ามันจะเลิกอ่ะ เพราะว่าการนอกใจ นี่ถึงจะดีกัน แต่มันก็เหมือนเดิม ความรู้สึกมันเหมือนเดิม แต่ถามว่า ก็พยุงครอบครัวนะ พยุงครอบครัวให้อยู่รอด แต่ต้องถามกลับมาที่ตัว เราเองด้วยว่า เราทำอะไรผิดไหม เขาถึงนอกใจ เราทำอะไร เราทำตัวยังไง กลับดึกไหม กลับบ้าน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มทุกวันไหม เราต้องย้อนดูความผิดของเราด้วย เราต้องย้อนดูด้วยว่า ไม่ใช่ว่าโอ้เขานอกใจผิดผิดผิด อันนั้นก็ใช่นะเขาก็ผิด แต่ก็ย้อนดูตัวเราด้วยว่า เราทำอะไรผิดไหม เราทำตัวให้เขานอกใจไหม อันนี้ก็ต้อง หาเหตุผลให้ตัวเองด้วยว่ามันดีพอไหมที่เราจะแบบตัดสินใจแบบเด็ดขาด มันอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ถ้าสมมุติว่า อ่ะเราก็ผิด เราไม่ได้ทำหน้าที่ของแฟน ไม่ได้ทำหน้าที่ของแฟนทำหน้าที่ของแม่ ให้ดีที่สุดแต่แฟนมีกิ๊กมันก็ผิดแล้วแหละ แต่ก็ต้อง มันแฟร์ไหม กับการที่เขามีกิ๊กแล้วเราก็ปล่อยปละละเลยในส่วนที่เราควรจะทำ มันมีเหตุผลหลายหลายอย่างในแต่ละครอบครัวนี้นะแต่ว่าที่มันเด่นชัดก็คือเขายอมรับว่าเขามีกิ๊ก เขานอกใจ แต่เหนือจากนั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะมีกิ๊กได้อย่างเดียวหรอกนะเพราะคนเขาอยู่ด้วยกันมานานน่ะ มันต้องมีเหตุผล ว่าจู่ๆแล้วจะไป คึกคะนองอยากจะมีกิ๊ก มันก็ต้องมีเหตุผล ของมัน อันนี้ก็ ผ่านไปให้มันเป็นเรื่องครอบครัวของเขา แต่สำหรับตัวน้าต่ายเองน้าต่ายคิดว่าน่าจะย้อนดูตัวเองว่าเราทำดีที่สุดไหมถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็ ไปหาหนังสือเล่มใหม่อ่านค่ะ จบนะ เพราะว่าหนังสือเล่มเดิมอ่านยังไงมันก็จบเหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็พูดแล้วว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก มันไม่ใช่ครั้งแรก ในฐานะลูกผู้หญิง จบค่ะจบ เพราะหนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ร้อยครั้งมันก็เหมือนเดิมยิ่งอ่านยิ่งจำมันก็ยังจบเหมือนเดิมไปหาหนังสือเล่มใหม่อ่านค่ะ เผื่อมันจะตื่นเต้นและสนุกเร้าใจมากกว่าเดิม แล้วก็ เรื่องของอีเหลืองนะ ไม่ต้องพูดหรอกว่า ก็ได้ยินฟังไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะมึงไม่ต้องพูดหรอกว่า เขาเอาลูกเขาขึ้นไป แต่ก่อนน่ะลูกเขานอนกับยาย กลัวจะได้ยินนู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องไปเสี่ยมเขาขนาดนั้นมึงไม่ต้องเป็นปิงแบบเกาะติดขนาดนั้น เขาพูดนะ มันเกิดเรื่องมาเนี่ยเป็นปีแล้ว แล้วน้องเขาไปนอนกับบ้านยายเพื่ออะไรแม่เขาย่อมรู้ดี ตัวแม่เขาย่อมรู้ดีว่ากลัวอะไร เพื่ออะไร แล้วก็น้องเขาบอกว่าเขาอยากได้ห้อง น้องเขาอยากได้ห้องเมื่อแม่เขาทำห้องให้เขาก็ขึ้นมา เขาอยากมีความส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่า เด็กเขาโตแล้ว เด็กเขาโตแล้วในนะช่วงหนึ่งของครอบครัวเขาอาจจะยัง เงินยังไม่พร้อมที่จะทำห้องให้ลูก เขาก็เข้าไปอยู่ในห้องของน้า ของน้องเล็ก ที่บ้านยายมันเป็นห้องส่วนตัว ซึ่งน้าฝนไม่ได้มาอยู่บ้านไง จะมาทีก็เสาร์อาทิตย์บางทีก็ไม่ได้มาเดือนนึงไม่ได้มาสักครั้งเลยก็ได้ มันเป็นห้องส่วนตัว เด็กผู้หญิงเขาต้องการความเป็นส่วนตัว ในเมื่อณวันหนึ่งแม่เขาพร้อมที่จะ support ลูกตัวเองมีห้องสร้างห้องนะ เขาก็ขึ้นมานะอีเหลือง มึงอย่ามั่วและอย่ามโนไปเสี่ยมจนแบบ โอ้โหมึงไปนอกโลกดาวอังคารแล้วมึงอ่ะ หัด เหลือความจริงสักนิดบ้างไหม เหมือนที่มึงมโนอยากได้ข้อมูลนั่นนี่นู่นนี่นั่นโอ้ย กูถึงบอกว่า มึงไปขอ ข้อมูลจาก อีใหม่เถอะ ถึงจะเสียเปรียบหน่อยนึงก็มึงก็ ให้มันได้เสี้ยวหนึ่งของเขาก่อนนะแล้วมึงค่อยพูดว่ามึงมีข้อมูลแต่ก่อนมึงก็ได้ข้อมูลมาจาก ไหนอะมึงไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้ มึงยิ่งโอ้โห เข้าไปดูช่องนั้นแล้วเอามาพูดช่องนี้แล้วเอามาพูด แล้วมึงก็บอกว่าอะไรนะ มึงอะ แค่เอาคลิปเสียงมาว่าอยากจะพูดว่าเนี่ยคนนี้พูดอย่างนี้คนนั้นพูดอย่างนี้ แต่มันผิดกฎค่ะ มันผิดกฎมึงบอกว่ามึงก็สามารถพูดได้ใน8 นาที มึงก็พูดสิกูไม่เห็นจำเป็นต้องเอาคลิปเสียงคนนู้นมาเปิดคนนี้มาเปิดเลยกูยังพูดได้เลย มึงก็พูดได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องเอาคลิปเสียงเขามาเปิดจะได้ไม่ต้องไปโทษว่าคนนั้นปิดช่องแล้วกูสามารถถ้าปิดช่องกูปิวกูเปิดได้ใหม่ได้ ถ้ามึงไม่ ช่องมึงปิวแล้วมึงเปิดใหม่ได้มึงจะมาพูดหาอะไร มึงจะมาพูดหาอะไร เพราะว่ามึงหากินกับคลิปเขา เขาก็ทำรักษาสิทธิ์ของเขาสิใช่ไหมอีเหลือง มึงไม่ต้องพูดหรอกว่ามึงเอาคลิปนั้นมาพูดเอาคลิปนี้มาพูดมาแต่ง เอาความจริงมาพูด เขาอยากดูเขาจะไปดูตามช่องต่างๆเองค่ะ สมมุติว่ามึงอยากเอาคลิปน้าแตมาพูดเนี่ยมาตัดเฉพาะคำที่มึงอยากได้ไง มึงไม่ได้เอามาเปิดตั้งแต่ต้น แต่ถ้ามึงเอามาเปิดตั้งแต่ต้นคลิปมึงก็ปลิวไปอีก ถ้า FC เขาอยากฟังเขาจะไปฟังช่องน้าแต หรือช่องโรสหรือช่องหนิงช่องทุกช่องที่เขาอยากจะฟังมึงไม่ต้องจำเป็นต้อง ตัดเอาเฉพาะคำที่มึงอยากได้แล้วเอามาวิพากษ์วิจารณ์หรอกอันนี้คือการ แซะเขาว่าให้เขานะ อีเหลือง มึงก็โตแล้วแก่หัวงอกแล้ว อย่าเสี้ยมให้มันมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมึงไปบอกน้องมึงด้วยนะอีสำลีเนี่ย มึงไม่ต้องโทษยายว่ายายไปพูดนู่นนี่นั่นแล้วห้ามนะแต่ไม่ได้หรอก ห้ามน้องไม่ได้หรอกถ้าห้ามได้นะ ตัวอีสำลีก็คงไม่เข้าไปกอดกอดมึงหรอกนะไอเหลือง เพราะว่าการเข้าไปกอดน่ะมึงกำลังด่าแม่ตัวเองอยู่อ่ะมึงเข้าไปกอดกอดน่ะ มึงห้ามใจตัวเองห้ามตัวเองให้ได้ก่อนนะ มึง คิดพินิจพิจารณาก่อนว่า เออคนนี้เขาด่าแม่กูอยู่นะ ถ้ากูชื่นชอบ กูควรจะดูเฉยๆและกดไลค์เฉยๆพอนะ สำลีอันเนี้ยกูฝากถึงมึงเลย มึงไม่ต้องโทษว่ายายไม่ห้ามนู่นนี่นั่นหรอกถ้าห้ามได้นะเรื่องมันคงไม่เกิดมา เบลอเทอร์แบบนี้หรอกนะ แต่ตัวขนาดตัวมึงยังห้ามไม่ได้ เข้าใจนะ